แต่อย่างที่หนูบอกว่าหนูอะไม่เข็ดกับคนอย่างพี่จริงๆ เพราะหนูในใจลึกๆก็ยังมีแอบชอบพี่อยู่
ไปผับนะ
พี่เขาบอกเขาจะไปผับบอกเขาจะไปผับ
ไปดิเดี๋ยวอะไรอะ
พี่เขาบอกเขาจะ
ไปดิไป
เขาบอก ดิไปเราไปไป
ดิน้าไป
ไปดิผับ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 
ได้ไหม ฮัลโหล
ครับ
ที่พี่ส่งมาในแชทคือ
หืม
ที่พี่ส่งมาให้สปริงในแชทอะ
อ่าฮะ ก็พี่เอาคำตอบมาให้แล้วไง
อันนี้คือคำตอบของพี่จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่รู้ตัวเองเมื่อไหร่อะ
จริงๆพี่รู้ตัวเองมาตั้งแต่วันที่เราเจอกัน ที่เราได้นั่งคุยกันวันนั้นแหละ
อ๋อ
พี่ก็กลับมาทบทวน ที่แล้ว มันก็แค่คำตอบที่อยากบอก ก็ ไม่เป็นไรครับถ้า น้องยัง ตัดสินใจไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ตัวหนูอะ จริงๆแล้วที่หนูอะ กลับมาเคลียร์กับพี่วันนั้นอะ หนูเป็นคนบอกพี่ว่าหนูจะรอพี่ใช่ไหม
ครับ
หนูอยากเห็นพี่อะ ในแบบฉบับเดี๋ยว แป๊บนึงนะ คือมึงเนียนมากมั้ง
ไอ้เหี้ย
มันดัน
คือมึงเนียนกัน
เอ้ย
กลัว
มากมั้ง
ไอ้สัตว์
เอาจริง
มันดันกลัว
ไม่เนียนอะ ไม่เนียนเหรอวะ
ไม่ที่ไม่
บอกมาแล้วอย่าแอบฟังคนอื่นเขาคุยกันมันไม่ดีมันเรื่องของเขาพวกมึงแม่
มึงดันกลัว เออมึงอะไม่ มึงอะไร
หัวชมพูเลยครับเยอะมาก
ๆอ๋อแก๊งสามตัวบาทค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
ต่อครับ
หนูบอกพี่ใช่ไหมว่าหนูเป็นคนบอกว่าหนูรอพี่
ใช่ครับ
ใช่ หนูแค่หนูอยากรู้จักกับพี่มากขึ้น หนูอยากรู้นิสัยใจคอพี่ให้มากกว่านี้
อือฮึ
แต่หนูอะ ระหว่างที่รอพี่อะ หนูก็รู้จักกับคนอื่นเยอะแยะมาก มันเยอะแบบ มันเยอะมากอะ
ครับ
แล้วหนูก็หนูอยากรู้อะ หนูขอคำถามงั้นหนูขอถามคำถามก่อนได้ไหม
อือฮึ
คือ พี่กับคุณมิโกะก็คือไม่มีอะไรกันแล้วพัง ถูกไหม
ครับ
แล้ว ก่อนหน้านี้พี่รู้จักกับคนที่ชื่อว่าครีมไหม
อืมน้องขี้มาเหรอ
ใช่
เมื่อวาน ขับรถชนเขาลอยขึ้นฟ้าแล้วก็อัก แล้วก็ รู้สึกผิดครับ ก็ไม่เอาค่าเสียหายเลยเลยอะ
แล้วไงต่อ
ก็ เลยให้น้องช่วย พยายามให้เอาของ ช่วยเขาอะ คือชนเขาลอยแบบ ลอยข้ามไปอีกฝั่งคือตายตายได้เลยอะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับอืมไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆคือแค่รู้สึกผิดแค่ว่า
อ๋อแต่ว่า
ชนเขาข้ามถนนไปเลยอะมาเร็วมาก แต่แค่เขาไม่รับ
อ๋อ
รับจะเรียกว่าไงเดีย ค่าเสียหายที่จะให้อะครับ แล้วก็ มันก็มีพวกน้องเซนอะไรอย่างเงี้ย มาป่วนๆก็ไม่มีอะไรครับ
อือฮึ
จากเขาเพราะว่า ชนเขาเต็มๆเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อ๋อ ถ้า อ๋อไม่มีอะไรแต่ยูบอกฝันดีน้องเราด้วยนะ
อะไรนะ
ยูบอกยูได้บอกฝันดีปะ
ใช่เมื่อวานคุยกันเมื่อวานคุยกันคือเพราะว่า ก็เพราะว่าเหตุการณ์มันเริ่มจากชนกับเขาแล้วน้องเซน คือพี่โชว์ไปบอกน้องเซนว่าเนี่ยคนเนี้ย พี่ชนเขา แล้วน้องเซนก็พาไปคุยกับน้องเขาไปนั่งเล่นน้องก็ร้องเพลงให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันไม่ได้มีอะไรอ่ะคือไม่ได้คิดอะไร วันนี้ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้สนใจอะไรเลย มันแค่เป็นความรู้สึกที่ว่า เรา ชนเขาลอย แล้วก็อยากจะ ให้ค่าเสียหายเขาอะ
โอเคโอเคโอเค แต่เท่าที่เนี่ยฟังน้องพูดมา น้องพูดว่าคุณพาน้องอะ ไปบ้าน NTR
ใช่เพราะว่าไปกับน้องเซนด้วยนะ
แล้ว แล้วคุณก็บอกน้องเราว่า เนี่ย บ้าน NTR แล้วเหมือนคุณถามเรื่องน้องเราสักอย่างหนึ่งปะ แล้วคุณก็พูดว่า อ๋อเดี๋ยวช่วยหาเงินนะ จะชวนไปจกปูน
ใช่เพราะว่า ใช่ก็คือ ก็รู้สึกผิดจริงๆอ่ะเขาไม่รับอะไรเลยอ่ะ ถามน้องเซนได้ คือน้องเซนเป็นพยานได้เลย แต่ไม่ได้คิดอะไรจริงๆคือถ้าคิดอะไรอ่ะ ป่านนี้ก็คงไปนี่แล้ว
อ
แค่รู้สึกผิดที่ทำกับเขาแบบนั้นชนเขาแรงขนาดนั้น
ืม
แต่เขาไม่เอาอะไรเลย ถ้ามันจะมีอะไรมันคงมีอะไรไปแล้วล่ะครับ
อ่ะฮะ สปริง
อืม
สปริงเริ่มไม่รู้แล้วอะ
ไม่เป็นไรครับ ทำตามความรู้สึกของสปริงดีกว่า พี่ก็เคยทำ ผิดพลาดกับสปริงมา อย่างที่สปริงบอก พี่ก็ต้องเป็นฝ่ายที่ รับในสิ่งที่สปริงเคย
หนูอะ จริงๆแล้วหนูอะตอนแรกอะ หนูรู้สึกดีใจนะที่ได้เจอกับพี่ แต่ หนูเริ่มไม่รู้ใจตัวเองแล้วอ่ะพี่ ว่าหนูรู้สึกกับพี่มากพอเหมือนแต่ก่อนที่หนูชอบพี่หรือเปล่า
ครับ
แล้วจะให้หนูกลับไปกับหนูกลับไปหาพี่เลยอะ หนูพูดว่าหนูคงทำไม่ได้อะ เพราะหนูยังแบบฝังใจกับเรื่องที่พี่ทำกับหนูอยู่ตอนตั้งแต่มิโกะ แต่อย่างที่หนูบอกว่าหนูอะไม่เข็ดกับคนอย่างพี่จริงๆ เพราะหนูในใจลึกๆก็ยังมีแอบชอบพี่อยู่
พี่ก็จะพูดกับเรา ตรงนี้เลยแล้วกันครับ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับ พี่ต้องเป็นคนที่พิสูจน์ให้ เราเห็น
อือฮึ
ว่า ครั้งนี้พี่ ไม่ได้เป็นอย่างที่เคยเป็น สิ่งที่พี่
แต่จะให้หนูรักษาใจเรื่องพี่ทั้งหมด หนูก็ว่ามันก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรครับ ทำตามหัวใจตัวเองเลย รู้สึกยังไงก็ ตอบตามความรู้สึกของตัวเองไปเลยครับ พี่ก็มีหน้าที่แค่ ทำตามในสิ่งที่พี่อยากทำ ทำตามความรู้สึกของพี่แค่นั้น ถึงมันจะ ไม่สำเร็จดัง ใจเราหวัง แต่อย่างน้อยก็ได้ขอโทษ แทนในสิ่งที่ทำให้แล้วกันครับ
ใครโทรมาวะ
อย่างน้อยถ้ามันกด undo ได้ ก็อยากจะกดนะครับ ผมอยากให้ พี่ ฟังเขาด้วยอะครับ
ได้สิ
ว่าคุยกันก่อนก็ได้ครับ
อืม มันเป็นเรื่องของเองสองคน มันจะเกี่ยวอะไรกับพี่เรา พี่แค่คนนอก
เชื่อว่า
Shit.
เขามีอะไรจะพูดกับพี่แหละครับ
อ๋อคือพี่แค่คนนอกถูกไหม
กันเลย
ไม่พี่คือแค่คนนอกถูกไหม
ใช่ครับพี่แค่คนนอก
งั้นพี่โชว์มาคุยกับสปริงหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อ ครับ
จำเรื่องที่หนูบอกพี่ได้ไหม
เรื่องไหนครับ
หนูรู้ใจตัวเองแล้วอะพี่
ครับ
หนูรักพี่ในแบบที่พี่เป็นพี่ชายคนหนึ่งเลยนะ ถ้าให้หนูมีแฟน หนูรู้สึกว่าหนูก็ยังไม่พร้อม
ครับ ทำตามหัวใจนะครับ
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลย
พี่เชื่อว่า เราก็เป็น พี่น้องที่ดีกัน ได้
อือฮึ
สู้ๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันนะ
โอเคครับ
มาแล้ว ไปไหม เปลี่ยนชุด
น้อง กูอยู่นี่
ว่าไงพี่
กูเหนื่อยกูท้อกูบอกแล้ว ทำไม ขึ้น
มึงเลือกใคร
ฮะ
หนูท้อว่ะพี่
มึงจะร้องเหรอ
ไงอ่ะ ยังไง
หนูรู้ คือหนูรู้ใจตัวเองแล้วว่าหนูเลือกใครอะ
อ่ะอ่ะ
อ่า มึงเลือกใคร
หนูเพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้ตอนที่พี่เขาพูดว่า
อ่า
เออ พี่ ใช่ครับ ผมคือคนนอก แม่งอยู่ดีแม่งก็เจ็บขึ้นมาเฉยเลยเว้ย
มึงเลือก แป๊บมึงนะ
แป๊บนะมึงบอกก่อนว่าใครพูด
มึงเลือกเฮีย
อะไรยังไง
อะเฉิน
เออ
แล้วหนูก็แบบ
มึงเลือกเฮีย
แล้วหนูก็คุยกับพี่โชว่า เออ หนูกับเขาอะหนูมองเขาเหมือนพี่ชายคนหนึ่งแล้วนะ คือหนูรอเขามาตลอดก็จริง แต่แบบสุดท้ายแล้วแม่งไม่ใช่วะพี่ แต่หนูแบบหนูรู้สึกดีอะ
คดีพลิก
รู้สึกดีกับใคร
เอางี้สรุปมึงเลือกเฮีย
ไงต่อ
อืมงั้นแสดงว่า
ฮะ
คือ
ไม่เฮียให้มึงอะไปคุยอะไรกันแล้วเฮีย
สรุปแล้ว
คุยกับมึงว่าอะไร
ทำไมมึงไม่คุยกับเฮียต่ออะ
เออมึงเดินมาหาพวกกูทำไม
ให้หนูคุยอะไรก็ไม่มีอะไรต้องคุยเขาบอกเขาเป็นคนนอก เขาจะคุยได้ยังไง
เอ้า
อ่า
มึงบอกไปคนนอกมึงก็ไปบอกแล้วมึง
โอ้ยบื้อจริง
โอ๊ยมึงบอกความรู้สึกของมึงให้เขาฟังอย่างโอ๊ยกูละเหนื่อยกูละท้อ
ๆมึงไปบอกเขาหรือยัง
พี่ไปบอกเขาแล้ว
ไหนๆมึงก็ไม่เลือกพี่โชว์มึงก็ไปบอกเฮียเขาตรงๆไปเลยเออหนูไม่เลือกค่ะหนูเลือกพี่ค่ะจบ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
ไม่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับหนูซะหน่อยนี่
พี่ไม่ได้ยังไม่ได้เป็นรายการ
ถาม
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนนอกเขาไม่รู้สึกอะไรกับหนูนี่
โอ้ย
ก็บอก มึงก็บอกความรู้สึกมึงไปถึงเขาไม่รู้สึกกับมึงมึงก็บอกความรู้สึกไปสิว่าทำไมใครทำให้มึงเปลี่ยนไปใครทำให้มึงรู้สึกว่า
คดีพี่
พี่ก็บอกไปเลยว่าพี่รู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ
โอเค ขอโทษได้ไหม
ขอโทษอะไรมึงควรไปขอโทษเขาไม่ควรมาขอโทษกู
คนที่เมืองพูดคือเขา ไปซะจะถ้าจะไป
จะทำอะไรก็รีบทำก่อนที่มันจะสายไป
ไปคุยกับเฮียเฉินไปรีบไปคุยมึงรีบไปคุย
เร็วๆรีบ
ลงมาข้างล่างลงบันไดมึงลงบันได
เอ้า
โอ้ไม่อยากกินข้าวอ่ะโอ้อยากกินลือได้มา
เดี๋ยวพี่ไปผับ ปะ
ไปดิเฮียไป
ไปดิ แบ็คพี่ไปผับนะเว้ย
เฮีย
แบ็คพี่ไปผับนะ
เฮีย เฮีย
ไปผับนะ
พี่เขาบอกเขาจะไปผับบอกเขาจะไปผับ
ไปดิเดี๋ยวอะไรอะ
พี่เขาบอกเขาจะเขาบอก
ไปโง่ดิ
พี่ไปเราไปไปดิ
น้ำไม่มีอะไรกัน
ภาพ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 